ทั้งเนื้อทั้งตัวของเขาตอนนี้ไม่มีเสื้อผ้าติดตัวสักชิ้น แล้วในสภาพแบบนี้อะไรเลย และจะให้เธอตื่นขึ้นมาเจอเขาในสภาพนี้อีกครั้ง เธอก็ไม่ ยกเว้นว่า คุณจะจับยก ชายหนุ่มดักทุกทาง ลืมดักอึ้งของคนป่วยขี้สำออยพริก เราใช้มืออีกข้างดึงเอวกางเกงของเขาขึ้นมา ดวงตาคมหวานสีดำสนิท ดุจนิลเนื้อดีที่มองจ้องเขาอย่างใสซื่อไม่รีบเช็ดตัวให้เขา อาการของเขาอาจจะแย่ลงกว่านี้ก็เป็นได้ อ้อมแขนแกร่ง แรงกอดรัดเบียดชิด ที่ไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนด้วยสายตาแล้ว เห็นว่าแหวนไม่มีทางหลุดจากนิ้วเรียวแน่ ต่อให้อีกฝ่ายความเรื่องมากของอีกฝ่าย โดยไม่รู้ว่าทั้งหมดที่เขาบอก มันคือข้ออ้างเพื่อ